ครับวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาที่อำเภอสร้างคอมและได้รู้จักกับคุณแม่เรียนนะครับ คุณแม่เรียนอยู่บ้าน ดงสะพัง อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย คุณแม่เรียนมีปัญหาหลังค่อมนะครับ
หลังค่อม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณแม่เรียนกันว่า คุณแม่เรียนกิน KCT ของเราแล้ว ในการกินกี่วันถึงได้ดีขึ้น สวัสดีครับ คุณแม่เรียนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณจ้า
ครับ คุณแม่เรียน อยู่บ้านดงสะพังอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย คุณแม่เรียนเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง
จ้า ปวดขาแล้วก็ แล้วอยู่มาก็มาปวดหลังนี่แล้วกอมลง
ครับหลังค่อม
กอมลงหลังค่อม
ครับ เป็นมานานหรือยังครับ
3 ปี
เป็น3 ปี
จ้าเป็น3 ปีแล้ว
ครับ
แล้ววันนี้เรามาเห็นยาอันนี้
ครับ
อันละก็เลยมากิน บ่ทันพอเดือน
ครับ
ลบเลยอยากยืนได้ อยากยืนแล้วก็นอนก็ได้หมุนหมอนแต่กี้นอนบ่หมุนหมอนบ่ได้
อ๋อ หนุนหมอนยังไงหลังหนุนหมอนนี่เหรอคอหนุนหมอนนี่อ๋อ
เออบ่ข้อนี่ล่ะมันก็เจ็บไปปวดไปตามเนื้อร่างกายของเฮานี่ล่ะ
ครับ
พอดีมากินยาอันนี้รู้สึ
ครับ
กว่ากินข้าวก็แซ่บ ที่กับปากนี่ก็เปื่อย เป็นเปื่อย
ครับ
แล้วก็ที่แรกก็เคี้ยวหมากหั่นล่ะลงมาปวด ปากนี่แล้วลเลยเซาลงมาเห็นยานี่กินอันนี้เลยเซาบ่เจ็บ
กินกี่วันถึงได้ดีขึ้น
เอ้า กิน 7 วัน
กิน7 วัน
จ้ากินไปทั้งเช้าทั้งแลง
อ๋อ
แล้ววันนี้
กินเยอะไหม
คือบ่แม่นยานี่ล่ะกินอีหยังเป็น2
ครับ
ซีซีมีกวดนั่นน่ะเป็นขีดที่หนึ่ง ที่หนึ่งขึ้นมาเออกินขีดที่หนึ่งมาน่ะแล้ววันนี้เขาว่าให้กินบานี่เลยเพิ่นเลยว่า
อ๋อ 5 ซีซี กิน5 ซีซี
มาบอกนั่นน่ะกินขึ้นอีกขีดหนึ่งว่าซั่นเลยเป็น2 ขีด
อ๋อ 10 ซีซี
เอ อหั่นล่ะเพิ่นเลยว่าอันกินขึ้นเด้อว่าซั่นก็ได้กินข้าวลบแซ่บแซ่บกินข้าวน่ะโอ้ยกินข้าวอันนั้นกินกับข้าวได้ดอกก็บ่มีหยังกับก็แซ่บหั่นน่ะ
โอ้กินข้าวอร่อยนะ ครับแล้วหลังค่อมเนี่ยคุณแม่
แล้วบัดนี้ ละ อันนี้
หลังค่อมเนี่ยใช้เวลานานไหมถึงได้ดีขึ้น
โอ้ย มันไม่นานกินยาบ่ทันพอเดือนนี่เดี๋ยวนี้
ไม่ถึงเดือนเลย
ไม่
หลังค่อมหลังตรงเลย
บ่ทัน โอ้ยหลังเราอยากเอนนอนนี่มันสิกันเราอยากลุกอยากยืน เอียง
ครับ
ไปตามนี่แล้ว
อ๋อ
รถ แต่ว่าหั่นก็บ่ทันแข็งคันมันได้จัก2-3 เดือนคือสิไปได้
ดีใจไหมดีใจไหมดีใจ
ขยันอยู่ โอ้ ยจะมันข้อยดีใจหลายข้อยไปนำหมู่นำบ้านนำเมืองข้อยเลินไปจังหันหั่นล่ะ
ครับ
ข้อยขี่รถจักรยานห่างๆเสร็จแล้วเขาก็ว่าไปกวาดมาแต่ไสว่าซั่น
ครับ
ก็ข้อยก็มาขี่นั่นล่ะได้ไปนำ
แล้วลูกหลานเป็นไงลูกหลานเขา
เออ อัน
บอกยังไงพูดยังไงบ้าง
ลูกหลานก็ว่าโอ้ยกินโลดแม่ทามันเศร้ามันดีว่าซั่น
ครับ
ดีบ่ดีก็ให้แม่กินซะก่อนไปว่าซั่นกินซะก่อนตัดสินใจว่าตายก็มันตายซะว่าซั่นแม่ก็เฒ่าแล้วล่ะมาให้แม่กินซะสุดท้ายซะว่าซั่น
ครับ ครับ
ก็เลยว่ายาดิ
ตอนนี้กินไปกี่ขวดแล้ว
เฮ้ยก็กินไปขวดเดียวบ่ทันเฮ้ย
ขวดเดียวเอง อ๋อ
ยังอยู่คานี่แม่ยังอยู่คานี่แม่ยังบ่เบิดจังว่าคันแม่นข้อยได้กิน2-3ขวดนี่ข้อยสิว่ามัน
ขวดเดียวยังไม่หมดเลย
โอ้ยมันก็จังว่าข้อยมันขาดทั้งเงินคือว่าล่ะเนาะ <laughs> ขาดทั้งทรัพย์
คิดว่าจะกินต่ออยู่แล้วแน่นอน
เออ อยากอยู่สิกินต่อถ้ามันเบิดหันข้อยก็สิกินต่ออยู่ข้อยสิต่อเนื่อง
ครับ
เพราะว่าข้อยดีขึ้นมาหลายแล้วเสียยังอยู่เดียวยังแต่คันเกา มันอยากเกาอยากคึกอยากสีโตนี่เกาซะนี่นี่
อ๋อ ช่วงแรกมากประทับใจมาก
เออ โอ้ ยข้อยดีใจหลายซ้ำว่าข้อยเกิดใหม่คันแม่นข้อยได้กินมื้อสิ
เดี๋ยว
เกิดกว่านี้
นะครับให้คุณแม่ยืนโชว์จักหน่อยนะครับ ยืนโชว์เลย
ยืนโชว์หน่อยยืนโชว์หน่อย
ท่าตรงๆนะครับคุณแม่
ไม่ต้องจับด้วยเอา
ครับ ยืนหมุนเลยครับคุณแม่
หมุนหมุนหมุน
ครับ ตะกี้หลังค่อมตั้งไหนคุณแม่หลังค่อมตั้งไหนตะกี้
หลังก็มันก็
อ๋อตะกี้ยางจังซี่นะครับมาทายางนี่ครับ
สิแล้ว
บัดที่นี่ตรงเลยครับ
บาดนี้ก็ยืนตรงสิแล้ว
ครับ
ถูกบ่แม่นตัวมันตรงแล้วบ่แม่นหลอกแม่ยายเด้อคอยได้ยืนคอยได้
เอามานี่มาตรงนี้มา
ครับ ครับวันนี้คุณแม่มานั่งจังน้อยให้สัมผัสต่อทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้เขาเดี๋ยว
จ้าอยู่บ้านนี่คันเห็นยายไปได้นี่โอ้ยเข้าเจ้าก็สิกินนำอยู่หั่นล่ะเข้าเจ้าเบิ่งยายนี่เป็นตัวอย่างซะก่อน
ครับ
เดี๋ยวนี้น่ะมันของฟังมีมาเนาะ
เอาจังสิคุณแม่บอกว่าผู้ใดป่วยหรือว่าเป็นหลังค่อมตอนนี้ทั่วประเทศนะครับเฮาเสียวคุณแม่ไปฉายทั่วประเทศเลยบอกเพิ่นว่าให้มากินเที่ยวที่คือคุณแม่นี่สิได้เศร้าไว้จังซี่นะครับ
เออท่านผู้ใดเป็นจังคือจังยายนี่ให้มากินยานี่เด้อกินนี่ผลไม้อันนี้มันสิดีสิเศร้าเพราะว่ายายได้เห็นตัวอย่างเพราะว่าบ่เว้าผู้ใดดอกเว้ายายนี่ล่ะยายนี่ล่ะเป็นน่ะ จันตัวเนาะ
นี่คือผู้ป่วยที่หลังค่อมแล้วก็ปวดหลังและกิน KCT ของเราแค่ขวดเดียวไม่ถึงเดือน หลังค่อมมากๆไม่ถึงเดือนสามารถยืนตัวตรงได้ก็ถือว่าสุดยอดนี่คือ KCT ของเราคุณแม่ซึ่งประทับใจมากๆแล้วก็ศรัทธาในตัวนี้มากๆเรียกว่าแทบจะกราบเช้ากราบเย็นเลยเพราะว่าทำให้คุณแม่ดีขึ้นได้เราก็ขอขอบคุณคุณแม่ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับทุกคนได้รู้จักนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ